น้องใส่ชุดไทยข้างหลังน่ารักจัง ผมเลี้ยงไว้เอง ชื่อน้องเปิ้ล น้องน้องเปิ้ลจะชอบเดินมาช่วงเนี้ยเที่ยงคืนตีหนึ่งเงี้ย แต่ว่ากลางกลางวันน้องเปิ้ลก็ไปไปเที่ยว กลางวันน้องเปิ้ลเดินสยามกลับกลางคืนมาก็แต่งชุดไทยรำอยู่ข้างหลังเนี่ยแหละ เขาดาวข้ามวันด้วยกัน โอเคอีก หนึ่งนาทีเดี๋ยวผมไปนอน น้องเปิ้ลอ่ะในเพลงของเพลงพาราดอกเคยฟังว่าน้องเปิ้ลน่ารักอ่ะ อยากเห็นน้องเปิ้ลจัง น้องเปิ้ลนี่ไม่ต้องจุดธูปเลยครับ น้องเปิ้ลแบบแค่แบบ นี่น้องเปิ้ล น้องเปิ้ลอยู่ตรงนี้ แม่บ้านหน้าขาวจัง อืม <laughs>